ธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งทุกข์ที่มีกามตัณหาเป็นมูลเก้าอย่าง เขียนเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เมื่อเกิดตัณหาจึงเกิดการแสวงหา เมื่อเกิดการแสวงหาจึงเกิดการได้ เมื่อเกิดการได้จึงเกิดความปลงใจรัก เมื่อเกิดความปลงใจรักจึงเกิดความกำหนัดด้วยความพอใจ เมื่อเกิดความกำหนัดด้วยความพอใจจึงเกิดความสยบมัวเมา เมื่อเกิดความสยบมัวเมาจึงเกิดความจับอกจับใจ เมื่อเกิดความจับอกจับใจจึงเกิดความตระหนี่ เมื่อเกิดความตระหนี่จึงเกิดการหวงกั้น เมื่อเกิดการหวงกั้นจึงเกิดการมีเรื่องราวจากการหวงกั้น หรือการทะเลาะเบาะแว้ง อริยสัจจากพระโอษฐ์ หน้า สามร้อยหกสิบหก เรื่องปกิณกะทุกข์
เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น การจะดับอะไรต้องไปดับที่เหตุ ในกรณีนี้ เหตุที่ต้องดับคืออะไร คือตัณหา ดับตัณหาทำอย่างไร ดับความยินดีพอใจหรือเวทนา จะดับเวทนาก็ต้องดับผัสสะทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ มีสติไว้ให้บ่อยให้ถี่จนพบสมดุลของน้ำหนัก แล้วจะสบายไม่เป็นภาระเราไม่เคยฟังใคร เขียนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่ว่าจะการฟังธรรมก็ดี การฟังครูอาจารย์หรือเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกน้องที่พูดกับเรา เราไม่ได้ฟังเขาเลย เพราะในทุกครั้งที่เราฟัง จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นตัวกลั่นกรองการรับรู้เสมอ สะท้อนออกมาในรูปของ เสียงพูดเล็กๆในหัว เวลาเราไปเข้าคอร์สฟังธรรม ไม่ว่าใครจะแสดงก็ตาม เจ้าเสียงเล็กๆในหัวก็จะพูดว่า เฮ้อ เรื่องนี้อีกแล้ว รู้แล้ว เคยอ่านมาก่อน โถเอ้ย พูดแต่เรื่องนี้ เดี๋ยวหาทางออกไปเข้าห้องน้ำดีกว่า สักพักเมื่อสบช่องท่านก็ลุกออกไป เห็นไหมว่าในทุกๆครั้งท่านจะถูกกระบวนการกลั่นกรองโดยอะไรสักอย่าง ให้ท่านทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาตลอด สิ่งนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่ดีอย่างเดียวนะ ดีๆก็มี แต่ส่วนใหญ่จะน้อยกว่า แล้วสิ่งนี้ที่บงการชีวิตเราอยู่นั้น ลองคิดง่ายๆว่า ถ้าเขาเป็นคนเถื่อนคนไม่ดี เขาจะบงการชีวิตเราไปอย่างไร เสมือนเราอาศัยรถยนต์คันที่คนขับเป็นคนเจ้าอารมณ์ฉุนเฉียว คอยด่าไล่ปาดหน้า แก้แค้นเอาคืนทุกคันที่ผ่านมาผ่านไป ท่านจะนั่งเป็นสุขหรือ เชื่อไหมว่าท่านกำลังนั่งอยู่พาหนะแบบนั้น แต่ท่านไม่รู้ นึกว่าแบบที่กำลังนั่งอยู่นี่แหละโอเค คันไหนๆเขาก็เป็นกันอย่างนี้ล่ะ นกไม่เห็นฟ้า ปลาไม่เห็นน้ำ หนอนไม่เห็นคูถ หรือขี้ หากเราไม่กลับเข้ามาสังเกตที่กายใจเราบ่อยๆเนืองๆ เราจะไม่เห็นเลย เพราะอะไรหรือ เพราะอำนาจความเคยชินปิดบังไว้ ดังนั้นเมื่อเรายังไม่สามารถจะเห็นความจริงได้ ท่านจึงให้หลักยึดไว้ ละความชั่วคือถือศีลห้าไว้ ในศีลห้าข้อนั้นเป็นข้อย่อยในมรรคข้อที่สาม สี่ ห้า ด้วยวัตถุประสงค์ในการดูแลกายกับวาจา แล้วเราจะไม่ก่อเวรกรรมกับใครๆ เพราะทางกายและวาจา ก่อนจะถือศีลนั้นควรจะตั้งความปรารถนาตั้งใจในการไม่มุ่งร้ายไม่เบียดเบียนใครๆ นั่นคือสัมมาสังกัปปะ มรรคข้อที่สองคือดำริชอบ ทำความดีฝึกฝนการเป็นผู้ให้ทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ ทุกวันทุกเวลา หรืออย่างน้อยเท่าที่ทำได้ก็ยังดี ให้ตั้งความปรารถนากับตนเองไว้ว่า เราจะทำประโยชน์ให้เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายทุกๆวัน ทำได้ตลอดเวลา บางทีเศษอาหารในจานที่เราทิ้งไป นั่นต่อชีวิตสัตว์มากมายที่กำลังหิวโหยนะ แล้วจิตใจเราจะเปลี่ยนไปด้วยความเป็นผู้ให้ เมื่อศีลบริบูรณ์ไม่ทำบาปอกุศล เรื่องร้ายๆจะลดลง เหลือแต่วิบากเก่าที่ทำมาแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่สาระอะไร อะไรจะเกิดก็เกิดไม่หมุนต่ออีกแล้ว อกุศลละไป ทำกุศลเข้าไว้ สัมมาวายามะมรรคข้อหก ทำความดีให้กับเพื่อนมนุษย์ รวมถึงสรรพสัตว์ทุกภูมิ จากนั้นจะพบว่าจิตใจที่เป็นทุกข์ทนยากอยู่ทุกวันนี้ยังคงมีอยู่ แล้วจะพบโจรชั่วที่สั่งผ่านเสียงเล็กๆ ทำให้ใจรุ่มร้อนก็คือ อวิชชา เครื่องเสียดแทงไม่ได้สิ้นสุด การเข้าไปสังเกตที่กายใจบ่อยๆ จะทำให้สัมมาสติเกิด นี่คือมรรคข้อที่เจ็ด สัมมาสติคืออะไร สำหรับผู้ปฏิบัติในกรณีแรกต้องหมั่นรู้ไว้บ่อยๆ วันข้างหน้าจะเตือนเร็วขึ้น ข้อสอง เมื่อสติระลึกแล้วไม่ดับ เพราะมันเลยเข้าไปสู่ตัณหาแล้ว นั่นประการแรก หรือไม่อีกประการคือ ความตั้งมั่นของจิตมีกำลังอ่อน ซึ่งความตั้งมั่นจะเกิดขึ้นได้จากสองเหตุ หนึ่ง ฝึกสติไปเรื่อยๆ ความตั้งมั่นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สอง ทำสมาธิไปเรื่อยๆ บ่อยๆ ทั้งรูปแบบและในชีวิตประจำวัน แค่สังเกตลมหายใจไว้เวลาที่ว่าง แล้วนำมาผสมผสานกับการสังเกตความรู้สึก ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นลับมีดจนคม แต่เอามาใช้ตัดอะไรไม่เป็น ก็เลยคมอยู่ในฝักเฉยๆ เพียรขัดใจไม่ตามใจกิเลสไว้บ้างนะ เพราะไม่อย่างนั้นจะไม่เห็นการยึดติด การเผลอเพลิน เมื่อทำอย่างนี้ได้จะพบเคล็ดลับที่ไม่ลับว่า พอรู้อารมณ์แล้วทุกข์ เป็นเพราะวิญญาณเข้าไปตั้งในอารมณ์ เกิดภพขึ้นมา เพราะภพเป็นสมุทัย พระพุทธเจ้าเปรียบภพเหมือนคูถ แม้เพียงน้อยก็เหม็นมาก ไม่มีประโยชน์ใดเลยที่จะเลี้ยงไว้ ให้เราทิ้งอกุศลคือภพ แล้วไปเจริญกุศลเลย ง่ายๆก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ ท่านใช้คำว่า ตถาคตวิหารและอริยวิหารเลยทีเดียว นี่คือสัมมาวายามะ มรรคข้อที่หก ละอกุศลเจริญกุศลนั่นเอง จิตต้องฝึกก่อนนะ วันข้างหน้าเขาจะรู้จะละจะปล่อยวางจะวางอุเบกขาได้เอง ช่วยเขาหน่อย ถึงตรงนี้ชำระจิตใจจะขาวรอบ วันนี้เราจึงต้องเข้ามาศึกษาฝึกปฏิบัติ เข้าคอร์สต่างๆ จุดมุ่งหมายก็คือจัดการกับตัณหาเครื่องพาเกิดนี่ล่ะ แล้ววันนั้นสัมมาทิฏฐิจะเกิด คือการรู้ทุกข์ ละสมุทัย แจ้งนิโรธ เพราะเราเจริญมรรคนั่นเอง เบื้องต้นคงได้แต่ดูเขาตาปริบๆ ทำไมไม่ดับ ทำไมไม่ดับ โธ่ เลี้ยงเขา ให้อาหารเขาทุกวันตลอดเวลา อุปมาดังได้ลูกเสือมาแล้วไปซื้อเนื้อมาตั้งไว้ให้เสือกิน เช้าเปิดกรงเอาอาหารใส่ บ่ายบ่นว่าทำไมมันไม่ตายสักที มันสร้างความเดือดร้อนเหลือเกิน แล้วเช้าก็ไปหาอาหารมาใส่อีก มันจะตายไหมล่ะ ตอนนี้อย่างไรก็ฆ่าไม่ได้ แต่การจัดการต้องใช้ปัญญาศึกษาเขาก่อน แล้วอยู่กับเขาแบบเขาทำอะไรไม่ได้ จนสุดท้ายเสือขอลาจากไปเอง โกรธแต่ไม่แสดงออกทางกายทางวาจานั่นดีมากแล้ว จากนั้นในระดับของใจ ไม่คร่ำครวญพร่ำเพ้อ ละเสียให้เงียบ ทำแบบนี้มากๆ เดี๋ยวจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน วิชชาและวิมุตติเกิดจากปัญญานะ เห็นหรือยังว่าอริยมรรคมีองค์แปดเริ่มต้นจากพื้นฐานการใช้ชีวิตปกติ ไปจนถึงแจ้งในนิโรธสูงสุดเลย
ภิกษุทั้งหลาย การไม่สำรวมอินทรีย์บริบูรณ์แล้ว ย่อมทำทุจริตสามประการให้บริบูรณ์ ในวงเล็บ ทุจริตทางกาย วาจา ใจ ทุจริตสามบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำนิวรณ์ห้าประการ ในวงเล็บ สิ่งที่กั้นจิตไม่ให้ก้าวหน้าในคุณธรรม หนึ่ง กามฉันทะ ความพอใจในกาม สอง พยาบาท ความคิดร้าย ความขัดเคืองแค้นใจ สาม ถีนมิทธะ ความหดหู่เซื่องซึม สี่ อุทธัจจกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านร้อนใจ ห้า วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ให้บริบูรณ์ นิวรณ์ห้าประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำอวิชชา ในวงเล็บ ความไม่รู้ทุกข์ ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ ไม่รู้ความดับทุกข์ ไม่รู้หนทางให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ให้บริบูรณ์ อวิชชาบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำตัณหาให้บริบูรณ์ ภิกษุทั้งหลาย อาหารแห่งภวตัณหาย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ และบริบูรณ์ด้วยอาการอย่างนี้ อริยสัจจากพระโอษฐ์ หน้าสามร้อยสิบสี่ ปัจจัยแห่งภวตัณหา
บทส่งท้าย หนังสือเล่มนี้เขียนไว้เป็นข้อคิดมุมมองให้ผู้ที่กำลังเดินทางสู่หนทางพ้นทุกข์ ได้ทำความเข้าใจและเป็นประโยชน์บ้างในการทำความเข้าใจเรื่องยากๆที่เป็นนามธรรม ให้เป็นเรื่องเข้าใจได้ ผ่านเนื้อเรื่องที่พวกเราพบเจอกันอยู่ในทุกๆวัน แน่นอนธรรมะไม่ได้อยู่ในหนังสือ ไม่ได้อยู่ที่วัด แต่อยู่ในชีวิต เราจะพบความจริงที่ลึกล้ำผ่านเรื่องราวที่แสนธรรมดา เหมือนกับเรารู้กันว่าเราทุกคนมีลมหายใจ ไปไหนมาไหนกับลมหายใจกันตลอดเวลา แต่เรากลับไม่เคยรู้ความจริงที่แสนธรรมดา ว่าลมหายใจนั้นไม่ใช่ของเรา เราแสวงหาศึกษาเข้าใจทุกอย่างในโลกในจักรวาล แต่เราไม่เคยรู้ความจริงเลย ทั้งๆที่ทุกอย่างอยู่กันตรงนี้ นั่นเพราะเราโฟกัสไปผิดที่ เหมือนกล้องถ่ายรูปถ่ายภาพภาพหนึ่งแล้วโฟกัสไปที่หน้าคน รูปอื่นๆ เช่นต้นไม้ดอกไม้อาจไม่ได้รับความสนใจ ทั้งๆที่มีอยู่ เมื่อเราสามารถปรับโฟกัสไปที่เรื่องที่ถูก นั่นจะทำให้เราได้เห็นความจริงแท้ได้ในที่สุด วันนั้นเราจะพบกับสิ่งอัศจรรย์ที่อาจปนกับความฉงนว่า อะไรกัน อยู่ด้วยกันแท้ๆ หามาตั้งนาน ใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถ แต่บทจะเห็นก็เห็นซะอย่างนั้น ดังนั้นจะว่าไม่พยายามก็ไม่ใช่ เพราะความเพียรอันถูกต้องนั้น เพื่อดัดนิสัยไม่ดีที่สั่งสมมาจากกิเลสให้ออกไป นั่นต้องพยายามกันหน่อย พูดถึงความพยายามแล้วทำให้นึกถึงบทความหนึ่งที่ลูกสาวเคยส่งมาให้ สมัยเขาไปได้ทุนเรียนที่ญี่ปุ่น เขาได้แต่งบทความนี้และกล่าวสุนทรพจน์ให้กับ professor ชาวญี่ปุ่น และเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยที่เขาไปเรียนอยู่ฟัง ซึ่งสามารถเห็นมุมมองธรรมะได้ดีทีเดียว
ฉบับถอดความเป็นภาษาไทย อากาศกับความไม่เที่ยง หากมีคนญี่ปุ่นมาพูดกับคุณว่า วันนี้อากาศดีนะคะ ขอให้ทราบว่านี่เป็นคำทักทายปกติธรรมดาคำหนึ่งของเขา แม้แต่ประเทศฝั่งตะวันตกก็ไม่ได้พูดกันบ่อยเท่ากับคนญี่ปุ่น เพราะเหตุใดกัน จากการสังเกตของฉันตั้งแต่มาอยู่ที่ประเทศนี้นั้น จะว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศก็คงจะได้ ด้วยความที่เป็นประเทศที่มีฤดูกาลครบสี่ฤดูกาล และอากาศก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน ทำให้คนญี่ปุ่นที่ผูกพันกับธรรมชาติอยู่แล้ว รู้สึกถึงความไม่เที่ยง ที่มาและไปกับสภาพอากาศได้อย่างลึกซึ้ง ช่วงนี้เวลาที่คุณเดินตามถนนคุณสังเกตบ้างหรือเปล่า คุณหยุดก้าวเดินเพื่อจะชื่นชมใบไม้สีแดงงดงามที่มีให้ชมเฉพาะฤดูใบไม้ร่วงนี้บ้างหรือเปล่า ใบอ่อนสีเขียวที่ค่อยๆเปลี่ยนสี เป็นสีเหลือง สีส้ม สีแดง สีน้ำตาล ในที่สุดก็ปลิดปลิว ร่วงหล่น เพื่อรอรับการมาเยือนของฤดูหนาว ความงดงามนี้ไม่ใช่ว่าจะไปหาดูเมื่อไหร่ตอนไหนที่ว่างก็ได้ ไม่ใช่สิ่งที่จะผลัดวันออกไปก่อนได้ หากไม่รีบไปชมสบัดนี้ มิแคล้วต้องรอไปอีกหนึ่งปีกระมัง ในฤดูใบไม้ผลิก็เช่นกัน ดอกซากุระที่เป็นตัวแทนของความไม่ยั่งยืนนั้น ปีหนึ่งหนึ่งจะผลิบานเต็มที่เพียงแค่สองอาทิตย์เท่านั้น ส่วนตัวแล้วฉันคิดว่าซากุระทำให้รู้สึกถึงความไม่เที่ยงได้ยิ่งกว่าใบไม้แดงซะอีก นอกจากนี้ ฉันยังคิดว่า ความไม่เที่ยงนี้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคำว่า พยายามเข้าอีกด้วย คำว่า พยายามเข้านะ หรือไม่ก็ จะพยายามค่ะ ที่ใช้กันจนเกร่อในบทสนทนาทั่วไปนั้น แท้จริงแล้วคงจะหมายถึง วันนี้จะต้องพยายามให้ดีที่สุดจนถึงนาทีสุดท้าย จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง เพราะโลกนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆวัน ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องรอหรือผลัดออกไปก่อนเลย ถ้าตอนนี้ยังพอทำได้ก็ต้องลงมือทำมันซะตอนนี้ล่ะ จริงๆแล้วจิตสำนึกแบบนี้นั้นต่างจากคนไทยโดยสิ้นเชิง ถ้าถามว่าต่างอย่างไรแล้วก็ ลองมาพิจารณาสภาพอากาศของประเทศไทยดูบ้าง ประเทศไทยนั้นประกอบด้วยสองฤดูหลักๆ คือฤดูแล้งและฤดูฝน อุณหภูมิก็แทบจะไม่กระดิกเลยตลอดปี แทบไม่จำเป็นต้องหาเสื้อผ้าตามฤดูกาลมาใส่เลยแม้แต่น้อย ด้วยเหตุนี้เวลาที่คนไทยมองธรรมชาติโดยรอบ ก็จะรู้สึกว่า ทิวทัศน์ที่มองเห็นอยู่นั้นไม่เคยเปลี่ยน ไม่ว่าจะเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนกรกฎาคม ก็อยู่ได้สบายๆด้วยเสื้อแขนสั้น เพราะฉะนั้นคนไทยจะรู้สึกว่า ทุกๆวันก็เหมือนกันหมด ถ้าวันนั้นเกิดเหนื่อยซะแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อน พักเอาไว้อย่างนี้ก่อน พรุ่งนี้จะพยายามต่อก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันไหนก็เหมือนกันหมดอยู่ดี เก็บไว้ค่อยๆทำตอนอารมณ์ดีๆไม่ดีกว่าหรือ ยิ่งไปกว่านั้นคนไทยจะรู้สึกว่าอากาศร้อนอยู่ตลอดเวลา ก็เลยเกิดคำว่า สบายสบายขึ้น อากาศมันร้อนจะเร่งไปทำไม สบายสบาย ไม่เป็นไร อะไรประมาณนี้ล่ะ ที่กลายมาเป็นภาพลักษณ์ของคนไทย เวลามองจากมุมคนไทย คนญี่ปุ่นจะกลายเป็นพวกเครียดเกินไป ทำไมต้องพยายามอะไรมากมายตลอดเวลาขนาดนั้น ในทางกลับกันหากมองจากมุมคนญี่ปุ่น เห็นทีคนไทยคงจะดูเป็นพวกเหนื่อยเกิน อะไรๆก็ดูจะไม่ค่อยมีแรงทำเอาซะเลย ความแตกต่างทางวัฒนธรรมอย่างนี้ หากขบคิดดูก็น่าสนใจดีไม่น้อยนะ เอาล่ะ วันนี้ฉันก็ต้องพยายามกับเขาบ้างซะแล้ว
คนญี่ปุ่นเฝ้ารอเพื่อจะได้พบดอกไม้อันสวยสดในแต่ละปีเมื่อมันร่วงไป ใจก็เฝ้ารอปีต่อไปเพื่อเห็นดอกซากุระบานโดยไม่เห็นอนิจจัง เพราะใจพุ่งไปข้างหน้าเพื่อรอวันนั้นมาถึง นี่จึงกลายเป็นเครื่องปิดบังความจริง ส่วนคนไทยกลับอยู่กับความเคยชินจนหมดความทะเยอทะยาน จึงไม่เห็นประโยชน์ใดๆที่จะต้องดิ้นรน เสมือนเห็นทุกอย่างเป็นธรรมดาจนหมดพลังแห่งการดิ้นให้หลุดจากความหลอกลวง ต้องขอขอบใจในความช่วยเหลือจากบก.ที่นามสกุลคุ้นตาผู้ฟัง เพราะเธอคือลูกสาวของผมเอง หมิว ได้นำความรู้ที่เรียนมาจากอักษรจุฬา มาใช้ช่วยงานทางธรรมในการเผยแผ่ออกไปผ่านสิ่งที่เขาถนัด ต้องขอบใจและอนุโมทนาไว้ณที่นี้ รวมถึงบทความที่น่ารักสื่อความหมายลึกซึ้งผ่านเรื่องเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่น หนังสือในชุดนี้มีทั้งหมดสามเล่ม เล่มนี้เป็นฉบับที่หนึ่ง ซึ่งอีกสองเล่มจะทยอยออกตามกันมา หากสังสารวัฏนี้เปรียบดังกรงขังสัตว์ สัตว์ทั้งหลายกลับเฉยชาที่จะแสวงหาหนทางออกจากกรง ยอมจำนนอยู่ในกรง แถมสุดปลื้มกับกรงขังนี้แล้วไซร้ นั่นจะเป็นเรื่องยากเรื่องลำบากเป็นที่สุดสำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่จะบอกว่า ที่กำลังหลงอยู่นั้นนั่นน่ะ ทุกข์ทรมานมากนะ เรามีทางออกให้พวกเธอ แต่สัตว์ที่ถูกขังอยู่ในกรงทั้งหมดกลับหัวเราะอย่างเย้ยหยันด้วยความโง่เขลาว่า ใครว่าฉันทุกข์ ฉันสุขจะตายอยู่แล้วประวัติผู้เขียน อาจารย์ประเสริฐอุทัยเฉลิม อาจารย์ประเสริฐอุทัยเฉลิมจบปริญญาโทจากสหรัฐอเมริกา ในสาขาบริหารธุรกิจ จนวันหนึ่งประสบกับความทุกข์มากในยุค ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชีวิตจึงเริ่มเข้าสู่การปฏิบัติธรรมโดยการชักชวนของคุณแม่ยินดี จนเข้ามาบวชในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ยุวพุทธ ศูนย์สอง ปทุมธานี โดยมีพระอาจารย์นวลจันทร์เป็นวิปัสสนาจารย์ในเวลานั้น ในระหว่างบวชได้บันทึกเหตุการณ์รวมถึงสภาวะธรรมต่างๆไว้ จนเป็นที่มาของหนังสือเล่มแรกชื่อ ดูจิตหนึ่งพรรษา ซึ่งขึ้นอันดับหนังสือขายดีในเวลานั้นในร้านนายอิน จากนั้นผลงานอีกเล่มจึงออกตามมาชื่อ ดูจิตชั่วพริบตา เป็นหนังสือที่สอนให้ผู้สนใจปฏิบัติสามารถเริ่มปฏิบัติได้ด้วยตนเองจากหนังสือ ซึ่งให้ทั้งสุตตมยปัญญา จินตามยปัญญา และภาวนามยปัญญาในเล่มเดียวกัน จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้พบหลวงพ่อเอี้ยน ซึ่งท่านเป็นศิษย์ท่านอาจารย์พุทธทาส อยู่ที่สำนักวิปัสสนาวังสันติบรรพต จังหวัดพัทลุง ในเวลานั้นได้มีโอกาสฟังธรรมและสนทนากับท่าน จนปวารณาตัวรับใช้และอุปถากมอบตัวเป็นศิษย์ให้ท่านสั่งสอนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากนั้นจึงเขียนหนังสือขึ้นเล่มหนึ่ง ชื่อ กลัวเกิดไม่กลัวตาย ซึ่งเป็นคำที่หลวงพ่อเอี้ยนเคยพูดไว้ในการบรรยายธรรมที่ยุวพุทธ โดยวัตถุประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ เพื่ออธิบายให้ชาวพุทธสามารถเข้าใจมรรคมีองค์แปดในระดับนำมาปฏิบัติได้จริง ในภาษาที่คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้ ทั้งการใช้ตัวอย่างจากในชีวิตประจำวัน จนกระทั่งก่อนหนังสือเล่มนี้จะออกมา ได้นำหนังสือดูจิตชั่วพริบตามาปัดฝุ่นใหม่ เนื่องจากโครงสร้างหนังสือสร้างความเข้าใจได้ง่าย แต่ปรับปรุงคำสอนให้ถูกตรง อ้างอิงได้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ให้นักปฏิบัติสามารถเดินตามคำพระศาสดาได้อย่างเข้าใจ ในหนังสือที่ชื่อ นิพพานชั่วพริบตา ดังนั้นหนังสือชุดใหม่ชุดนี้ทั้งสามเล่มนี้ที่ออกมาเป็นโครงเรื่องจากข้อเขียนในเว็บสวนยินดีธรรม จึงเป็นการรวบรวมตามคำขอของสมาชิกที่ได้อ่านไปแล้วและเห็นว่าสะกิดใจ เข้าใจง่าย สามารถนำไปใช้กับชีวิตของทุกๆคนได้ดี จะออกเป็นชุดสามเล่มเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้กับทุกๆคน ผมเองจากวันที่บวชจนถึงวันนี้ ได้ทำหน้าที่สาวกผู้ออกประกาศธรรมอย่างไม่เคยย่อท้อ เอเตนะ สัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวสัจจวาจานี้ ขอกุศลทั้งหลายอันบังเกิดมีขึ้น จงเป็นสะพานให้ท่านทั้งหลาย ผู้กำลังเดินทางตามอริยมรรคมีองค์แปด เกิดความเห็นถูก จงได้เกิดดวงตาเห็นธรรม ตามธรรมอันพระศาสดาได้รู้แจ้งแล้วด้วย เทอญ ท่านสามารถเข้าไปโหลดคำบรรยายในหลักสูตรต่างๆ และอ่านข้อคิดหรือถามปัญหาในการปฏิบัติได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สวนยินดี ดอท เน็ต ก่อนจะมีวันนี้ของสวนยินดีธรรม บันทึกไว้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยนายประเสริฐอุทัยเฉลิม คุณแม่ยินดีสุขสด ด้วยวัย หกสิบเก้า ปี เป็นผู้ที่สนใจใฝ่ธรรมมานานแล้ว เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ท่านกับคุณพ่อสุรชาติสุขสด สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ เดินทางตามล่าพระอาจารย์ในภาคอีสานเพื่อได้มีโอกาสทำบุญกับพระเกจิอาจารย์ คุณแม่เคยเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่เทศเคยบอกแม่ว่า พออายุมากโยมจะได้ปฏิบัติธรรม จนเมื่อตนเองวนเข้ามาอยู่ในเส้นทางปฏิบัติ จากการชักชวนจากเพื่อนคนหนึ่งให้ไปปฏิบัติในหลักสูตรคุณแม่ดอกเตอร์สิริ กรินชัย จากนั้นคุณแม่เริ่มเห็นประโยชน์และคุณค่าของการปฏิบัติธรรม จึงเริ่มนำครูในโรงเรียนเข้าปฏิบัติธรรม เป็นช่วงที่ลูกชายคือคุณประเสริฐกำลังมีความทุกข์ในการดำเนินธุรกิจในช่วง ไอ เอ็ม เอฟ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อยู่พอดี จึงชวนเข้าปฏิบัติไปด้วย จนที่สุดคุณแม่เริ่มเป็นเจ้าภาพและเปิดคอร์สเพื่อให้ครูตนเองบ้างและบุคคลทั่วไปบ้าง ในใจของคุณแม่เริ่มคิดว่า หากเรามีศูนย์ปฏิบัติธรรมของตนเอง คงจะสามารถช่วยทั้งครูนักเรียนรวมไปถึงผู้ปกครองและบุคคลภายนอกที่สนใจได้สะดวกขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่คุณแม่อยู่ที่โรงเรียนธีราสมสุราษฎร์ จะมีการประมูลที่ดินแปลงข้างโรงเรียน จึงเกิดความคิดว่า อยากได้ที่แปลงนี้มาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม ในการประมูลในครั้งนั้น ราคากลางอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท เป็นที่ดินขนาดประมาณ สาม ไร่เศษ มีผู้เข้าประมูลร่วมกันหนึ่งรายคือเจ้าของโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนธีราสมสุราษฎร์นั่นเอง ก่อนจะถึงเวลาประมูล คุณแม่ได้พบกับผู้ร่วมประมูล จึงเอ่ยปากขึ้นว่า ที่แปลงนี้อยู่ติดกับโรงเรียน ขอเถอะ จะได้ให้นักเรียนเอาไว้เป็นสนามและสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม แต่ได้รับคำตอบจากฝั่งนั้นว่า คงไม่ได้ และทั้งสองฝ่ายก็ใส่ราคาตามที่ตั้งใจมาจากบ้าน ในที่สุดเมื่อถึงเวลาเปิดซอง คู่แข่งใส่ราคามา ยี่สิบหก ล้านเศษ แต่โยมแม่ใส่ไป ยี่สิบเจ็ด ล้านหนึ่งแสนบาท จึงได้ที่มาของที่ดินที่จะเกิดเป็นศาลาปฏิบัติธรรม ในช่วงนั้นพระอาจารย์นวลจันทร์ลงไปพอดี จึงแวะเข้าไปดูที่ดินที่ประมูลมาได้ จึงได้อนุโมทนาและให้ข้อคิดว่า โยมก็อายุมากแล้วและไม่มีใครมีบารมีพอที่จะสร้างศูนย์นี้ให้สำเร็จได้นอกจากโยม คนบางคนมีเงินมากมายอยากจะสร้างแต่ก็สร้างไม่ได้ บางคนไม่มีเงินมีแต่บารมีก็อาจทำไม่สำเร็จ แต่โยมมีทั้งสองอย่าง แถมยังมีพระลูกชายคอยช่วยอีกแรง ส่วนอาตมาหากนิมนต์มาให้ช่วยก็ต้องมาอยู่แล้ว เนื่องจากเป็นสิ่งที่สงฆ์สมควรทำ หากทำได้จะรออะไรไปทำไม หากพอจะทำได้ สำหรับชื่อของศูนย์ปฏิบัติธรรม พระอาจารย์บอกว่า ชื่อสวนยินดีธรรมก็ดีนะ เพราะหนึ่งมีชื่อโยมเป็นการให้เกียรติกับผู้ก่อตั้ง สอง คำว่ายินดีธรรม หรือยินดีในธรรม ก็เป็นความที่ดีในตัวเอง สาม คำพ้องเสียงของยินดีธรรม ก็มีความหมายในตัวเช่นกัน เช่น ยินดีธรรม ก็คือสถานที่นี้ ยินดีเป็นคนธรรม จากวันนั้นถึงวันนี้ สวนยินดีธรรมก็ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นจากความตั้งใจของคุณแม่ยินดีสุขสด ซึ่งก็มีกัลยาณมิตรมากมายช่วยเหลือบริจาคเงินมา ที่สำคัญคือ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ยินดีได้สร้างสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับมหาชน สวนยินดีธรรมทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด